สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมนนะครับคอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่เก้าเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ให้ชื่อว่า อย่าได้ชื่อปัญญาอ่อน แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยสันสตอแมนเริ่มต้นอย่างนี้นะครับบอกว่ามาแล้วครับเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ หลายท่านน่าจะรู้ไปแล้วและบางท่านเนี่ยก็น่าจะได้ไปนั่งดูมาบ้างแล้วนะครับเพราะว่าเทศกาลเริ่มมาตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมประเดิมด้วยภาพยนตร์เรื่องทรชนคนสวยที่มิตรชัยบัญชาแสดงเอาไว้ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ตลอดห้าสัปดาห์มานี้นะครับทางกรุงเทพมหานครร่วมกับสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย หอภาพยนตร์องค์การมหาชนและสมาคมหนังกลางแปลงแห่งประเทศไทยเนี่ย มีกำหนดการเอาไว้แล้วครับ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจะมีการเสวนาพิเศษพูดคุยกับผู้กำกับและก็นักแสดง มีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังแล้วก็เวลา สิบเก้านาฬิกาก็จะเริ่มฉายหนังตามสถานที่ดังต่อไปนี้นะครับ ที่ลานคนเมืองวันที่ สิบสี่ ตุลา จะฉายภาพยนตร์เรื่อง สิบสี่ ตุลาสงครามประชาชน วันที่ สิบห้า ตุลาจะฉายภาพยนตร์เรื่ององค์บาก เรื่อง สิบสี่ ตุลาเนี่ยหนังทำเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ส่วนองค์บากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ส่วนที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมฉายเรื่อง Go Club เกมล้มโต๊ะนี่ทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับเรื่องนักเตะเซี่ยวริมยี่ ทำไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็จะพากย์สดโดยนักพากย์ต้นตำรับเลยนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาครับ ฉายเรื่องกังฟูแพนด้าหนังเนี่ยสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พิเศษในระบบ สาม มิติเลยนะครับ ส่วนที่สวนลุมพินีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเรื่องรัก เจ็ด ปีดี เจ็ด หนหนังสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเรื่องร่างทรงสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาเรื่องหอแต๋วแตกแหกกระเจิงภาคสอง สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนที่การประปาแม้นสีเนี่ยนะครับวันที่ สาม พฤศจิกายนเรื่องโฟโตกราฟสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ สี่ พฤศจิกายนเรื่องเทพธิดาบาร์ยี่สิบเอ็ดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ ห้า พฤศจิกายนเรื่องตลก หกเก้า สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ส่วนที่ดาดฟ้าลาซานนะครับวันที่สิบพฤศจิกายน Lost in Blue สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน Concrete Cloud สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่สิบสองพฤศจิกายนภาพยนตร์เรื่อง Close สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังจะมีการฉายหนังสั้นของนักศึกษาและก็หนังสั้นจากโครงการ Today at Apple ที่ทางกทมเนี่ยจัดอบรมร่วมกับสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์เปิดหัวในทุกครั้งนะครับ อ่ะครับก็บอกกล่าวให้รู้ไว้เผื่อใครว่างและไม่รู้จะไปไหนเนี่ยก็ไปนั่งดูหนังกลางแปลงกันนะครับอย่างน้อยๆก็พอจะได้กลิ่นอายของอดีตอยู่บ้างนะนะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยแสนจะปลื้มเหลือเกินนะครับแต่ก็น่าจะปลื้มน้อยกว่านายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน ปลื้มไม่ปลื้มคิดดูกันแล้วกันนะครับขนาดมีนักวิชาการมีคณาจารย์เศรษฐศาสตร์เห็นพ้องต้องการเป็นร้อยคนลงชื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยถอย นโยบายแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเพราะหวั่นว่าประเทศจะชิบหายเนี่ยนะครับ แต่กระนั้นเนี่ยคุณเศรษฐาก็ยังยืนยันหนักแน่นมีประชาชนหลายพื้นที่แสดงเจตจำนงว่าอยากจะได้มากผมก็ดีใจ ผมนี่หมายถึงคุณเศรษฐานะครับผมก็ดีใจ เพราะว่าตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีนักวิชาการหลายท่านไม่เห็นด้วยและก็เรียกร้องให้ยกเลิกโครงการนี้ไปซะ ผมยืนยันตั้งแต่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ยืนยันตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐบาลและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเราได้รับฟังปัญหาข้อเสนอแนะข้อแนะนำทั้งหลายจากทุกหน่วยงานรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย เราน้อมรับครับน้อมรับไปพิจารณาเพื่อปรับปรุงแต่งเติมให้ทุกอย่างเนี่ยดูดีขึ้นแต่ไม่มีการยกเลิกครับ ยืนยันว่าโครงการเงินดิจิตอลไม่ใช่โครงการหาเสียงนะครับไม่ใช่โครงการที่มาโปรยเงินให้กับประชาชนเลือกตั้งให้เรากลับมาใหม่แต่เป็นโครงการที่เราตระหนักดีถึงความจำเป็นและความต้องการของประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรม นี่เป็นคำพูดของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เอาละในเมื่อ ยืนยันเสียงแข็งขนาดนี้ว่าไม่มีการยกเลิกแล้วเนี่ยนะครับก็คงยากแหละครับที่ใครจะไปขวางได้แต่ถึงอย่างไรเนี่ยก็อยากจะเตือนคุณเศรษฐานะครับ อย่ามั่นใจหรือมุทะลุเกินไปนักนะครับจิ้งจกทักนี่ยังต้องฟังนะครับ แล้วนี่เป็นถึงราวกูรูราวคณาจารย์เศรษฐศาสตร์ทักแล้วเนี่ย เศรษฐาไม่คิดที่จะหาทางออกหาทางลงให้กับตัวเองบ้างเลยแหละครับ จะเอาชนะค้าคานด้วยเดิมพันของประเทศไปทำไมล่ะครับ แต่เอาละครับ ไม่ฟังเสียงนักวิชาการไม่เป็นไร แต่ควรจะย้อนไปฟังคำพูดของคนคนนี้นะครับคำพูดที่บอกว่าเฮ้ยกู้เงินเอาไปแจกเนี่ยผมว่าปัญญาอ่อน ถ้ามีปัญญาเขาไม่แจกกันหรอกครับเขาใช้เงินไปสร้างเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจแข็งแรงจะดีกว่าเศรษฐาครับจำได้ไหมครับ คำพูดของใคร คำพูดของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรพูดเอาไว้ตอนที่ยังเป็นนายทักษิณอยู่นะครับ เป็นทักษิณคนเดียวกับที่คุณเศรษฐาเพิ่งจะยกยอปอปั้นว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล วางโครงสร้างสนามบินสุวรรณภูมินั่นแหละครับคนเดียวกัน ผมอะ ไม่ได้ดูถูกดูแคลนเรานะครับว่าการกู้มาแจกปัญญาอ่อนเพราะบางครั้งด้วยวิกฤตด้วยปัญหาเศรษฐกิจรัฐบาลก็จำเป็นจะต้องทำอย่างนั้น แต่กับสภาพที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยอยากให้คุณเศรษฐาลองฉุกคิดดู หรือลองเชื่อคนที่เขามีวิสัยทัศน์กว้างไกลเอาไว้หน่อยก็ดีนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ปัญญาอ่อนเกินไปนะครับ